สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หนูชื่ออะไรหนูบอกหนูชื่อน้องส้มค่ะแล้วบอกว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงนะให้น้องเปิดแมสหน่อยได้ไหมหนูก็เลยเปิดแมสให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าบอกว่า
แล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่ขอวนรถก่อนได้ไหม ถึงทีนี้หนูส่งรูปนี้ไปใช่ไหมคะแล้วผู้ชายบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาค่ะพอลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพี่ขอคุยก่อนได้ไหม
เออ ลูกค้าไปไหนอะ
ขอคุยก่อนได้ไหมแล้วลูกค้าก็บอกว่า หนูชื่ออะไรหนูบอกหนูชื่อน้องส้มค่ะแล้วบอกว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงนะให้น้องเปิดแมสหน่อยได้ไหมหนูก็เลยเปิดแมสให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าบอกว่า
แล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่ขอวนรถก่อนได้ไหมพี่ขอไปจอดรถตรงนู้นก่อนเดี๋ยว
เออ
ค่ะหนูก็ยืนรอลูกค้านะคะคุณแม่ป่านนี้2
แล้ว
เดือนค่ะแม่ลูกค้ายังไม่มาเลยจ้า
ทำไม ลูกค้าแกล้งเหรอ
ลูกค้าหายไปเลยค่ะคุณแม่
แล้วเธอใช้แอปอะไรแต่งรูปอ่ะเนี่ยหรือว่าเธอกินน้ำค้าง
คะ ใช้แอป รุ่นของ Oppo ค่ะ
เออ Oppo นี่มันดีจริง
ใช่ค่ะคุณแม่ กล้องฝิ่นมากค่ะแม่
ๆลูกค้าก็หาแกงน้องส้ม
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะลูกค้าไปจอดรถค่ะลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาค่ะไปจอดรถตรงนู้นก่อนค่ะ หนูก็ยืนรอค่ะแม่3 ชั่วโมงหนูว่าเอ๊ะทำไมแขกยังไม่มาป่านนี้2 เดือนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
สมมติว่าความสวยของเราเนี่ยมีเต็ม100เนี่ย เราให้คะแนนความสวยของตัวเองเท่าไหร่
99ค่ะ
99เลยเหรอ
ถึงทีนี้หนูส่งรูปนี้ไปใช่ไหมคะแล้วผู้ชายบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาค่ะพอลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพี่ขอคุยก่อนได้ไหม
เออ ลูกค้าไปไหนอะ
ขอคุยก่อนได้ไหมแล้วลูกค้าก็บอกว่า หนูชื่ออะไรหนูบอกหนูชื่อน้องส้มค่ะแล้วบอกว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงนะให้น้องเปิดแมสหน่อยได้ไหมหนูก็เลยเปิดแมสให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าบอกว่า
แล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่ขอวนรถก่อนได้ไหมพี่ขอไปจอดรถตรงนู้นก่อนเดี๋ยว
เออ
ค่ะหนูก็ยืนรอลูกค้านะคะคุณแม่ป่านนี้2
แล้ว
เดือนค่ะแม่ลูกค้ายังไม่มาเลยจ้า
ทำไม ลูกค้าแกล้งเหรอ
ลูกค้าหายไปเลยค่ะคุณแม่
แล้วเธอใช้แอปอะไรแต่งรูปอ่ะเนี่ยหรือว่าเธอกินน้ำค้าง
คะ ใช้แอป รุ่นของ Oppo ค่ะ
Oppo นี่มันดีจริง
ใช่ค่ะคุณแม่ กล้องฝิ่นมากค่ะแม่
ๆ ลูกค้าก็หาแกงน้องส้ม
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะลูกค้าไปจอดรถค่ะลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาค่ะไปจอดรถตรงนู้นก่อนค่ะ หนูก็ยืนรอค่ะแม่3 ชั่วโมงหนูว่าเอ๊ะทำไมแขกยังไม่มาป่านนี้2 เดือนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าความสวยของเราเนี่ยมีเต็ม100เนี่ย เราให้คะแนนความสวยของตัวเองเท่าไหร่
99ค่ะ
99เลยเหรอ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ